ไปทุกคนนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน วันนี้เราอยู่กันในตึกสามสิบชั้นนะครับพี่ สำหรับคนที่มาจากต่อตอนะครับสวัสดีครับผมที่ต่อตอเราบิน
อ่ะสวัสดีนะครับนะ ฝากดูหนังแชร์ปรึกษานะนะครับพี่นะ มามา
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตอนที่กูไลฟ์ต่อตอ
ว่า
กูเจอดีอยู่ชั้นเนี้ย
เจอตรงไหนจำได้ไหม
แล้ว TikTok ก็บินด้วยใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่กูดูอ่ะ คือชั้นเนี้ยมันจะเป็นระหว่างคือมันเหมือนเป็นมึงได้รับประวัติไหม ฮะ
ยัง
คือจะบอกว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นลักษณะของเอ่อที่เจอนะเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อแบบว่าลายสก๊อต
อืม
เออแล้วก็กางเกงขายาวสีดำ
คือเขาเสียชีวิตที่นี่ใช่ไหม
เป็นไปได้ที่จะน่าจะใช่ เพราะมันไม่มีแหล่งที่มาของคำว่าเสียชีวิตตรงไหนสักที่หนึ่ง
แต่เคยได้ยินข่าวมาว่าที่นี่ไม่ธรรมดามีทั้งฆาตกรรมทั้งฆ่าตัวตาย หลายอย่างในเหตุการณ์ที่นี่
ถูก
ทุกคนวันนี้เราจะพบจะเจอแต่ก่อนตอนที่เราเดินต่อมาเราเจอชุดขาวอะ
ถูก
ผมยาวๆ
ทีนี้ชุดไหนกูไม่รู้หรอก มา
ไป วิญญาณสัมภเวสี
เรียกหาพ่อมึงเหรอ
ชี้เขามาไม่เรียกเหรอ
มึงก็ไม่ใช่เรียกอย่างนั้นไอ้สัตว์
เอามึงต้องเรียกไงวะ
เรียกแบบคนรู้จักเลยแหม
แล้วถ้าเรียกแบบไม่รู้จักเรียกไงวะ
กูจะบอกให้นะว่ามึงมาทัก
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
มึงจะลนไปไหนเนี่ย
เรียกมึงเจออะไรอะมึงบอกกูดิ
มึงลนไปไหนเนี่ย
มึงเจออะไรอะ
ไอ้เหี้ย
มึงกลัวอะไรเมื่อกี้อะ
มึงฟังมึงฟังกูเห็นแค่เป็นร่าง
อ๋อ
เป็นร่างใส่ชุดลายสก๊อตแล้วก็เหมือนเป็นกางเกงสีดำรู้จัก
ไอ้เขียงอะไรวะ มึงเห็นอะไรตะกอนเลยเหรอวะ
ถูก เป็นลายสก๊อตชุดกางเกงสีดำกูเห็นไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้จบไม่รอ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้คนที่อยู่กัน ไอ้ขวาไอ้เหี้ย
ไม่สัตว์กูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยมึงตายแบบไหน แต่มึงสามารถถ้ามึงแค้นมึงสามารถออกมาหักคอไอ้เหี้ยนี่เขาได้เลย
เอาเหี้ยหักเหี้ยอะไรกูอ่ะ
รับไปก่อน
มึงท้านั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจว่ามันเป็นแผนซ้อนแผน
อ๋อให้กูรับไปก่อน
ถูกต้อง
โอเคเดี๋ยวกูรับไปก่อน
การซ่อนแผน มึงได้ยินไหม
เสียง ชื่อเสียงเหรอ
เหมือนลากเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นเกี่ยวกับเหล็กอะ
โถ่ยิ
ชิบหายแล้ว เสียงอะไรวะ
กูก็ไม่รู้แต่กูได้ยินเสียงจริงๆ
แล้วเมื่อกี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้สึกนะในความรู้สึกกูไอตัวดำเนี่ยน่าจะผู้หญิง
ตัวดำผู้หญิงเหรอ
ถูก
มึงเห็นผมยาวเหรอ
เออ เพราะที่กูเห็นนั้นมันเหมือนผมยาวๆแล้วหุ่นแม่งเสียมาก
เสียเลยเหรอวะ
ถูกต้อง
กูกำลังไม่มีเมียพอดีเลย
ถูก
เสียไอ้หนู
หุ่นมันเสียมาก
เธอ เธอเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอ่ะ
เอากูเพิ่งพูดเป็นผู้หญิง
เชิด
อะไร
เธอนั่งอยู่เชิด เชิดเธอนั่งอยู่ เธอนั่งอยู่เชิด
มานี่ แหม acting หน้าถีบไปติดกำแพงวะ
เฮียเรานั่งอยู่อะ
ธรรมชาติพอนะ
เฮ้ยน่ะน่ะมึงก็กลัว น่ะ มึงก็กลัวเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมันกลัวก็กลัวจริงไงแต่มึงเข้าใจไหมว่า ต่อหน้าต่อตาเลย
เชิญครับ
มึงอย่าวิ่งนะไอ้สัตว์
กูไม่วิ่ง
มึงวิ่งโดนกูแน่ไอ้สัตว์
แต่มันจริง เชิญกูรู้แล้วว่าร่างอะไรมาเชิญกูรู้แล้วว่าร่างอะไรมากูเห็นแล้ว
มันไปดู
เก้าอี้เชิญเก้าอี้ สัตว์เดินมาเป็นจอห์นวิกเลยเฮีย พี่เมื่อกี้เหมือนร่างจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูงงมากเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ มันไปไหน
ก็เดินมาทางเราเนี่ยแล้วก็หายไปเลย
ใครกุยมันเดินแล้วก็มาหาเรา แต่ หุ่นเฟี้ยวมาก
เพียวเลยเหรอ
หุ่นเสียมาก
เสียเลยฮะ
คือขาวสวยแบบออร่าแบบฝุดๆเลยอ่ะไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงจะว่าพ่อมึงเหรอ
เฮีย
ไอสัตว์ วิ่งหาพ่อมึงเหรอ
ไอสัตว์ไม่เห็นเลยว่าใครล่ะ
มึงท้ามันน่ะ มึงท้ามันน่ะมึงก็ตาย ไปไหนอะไอ้เนี่ยมันพูดเข้ามาเพื่อน มึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิ
มึงไม่เห็นเหรอไม่
กูตาบอดมั้งไอ้เหี้ยมันเดินมาขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหไอสัตว์อีกนิดเดียวถึงกูแล้วน่ะ
เฮ้ยการทำเป็นผีอ่ะมึงรู้ใช่ไหมว่าสิ่งแรกสิ่งสำคัญคืออะไร
คืออะไรวะ
มันคือการที่ว่า มึงต้องเข้าใจกับมัน
เออแล้วกูจะต้องเขา
มึงอย่าไปหนีมัน
กูไม่เคยหนีเลยนี่ถ้าเดี๋ยวถ้ามากูจัดการเลยเชิด
มึงปราบมัน
จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวกูทำเมียด้วยถ้ากูเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์ไปไหนครับ
คือมึงต้องปราบ อย่าเข้ามาไอ้สัตว์ มึงมึงมึงถอยมึงถอยไปมึงถอยไปมึงถอยไป
กูท้าให้มึงอยู่นี่ไง
มีคนกอดมึงมีคนกอดมึงกูเห็นมีคนกอด
ใครกอดกูอะกูอยู่คนเดียวเนี่ย
มันกอดมึง
ใครกอดกู
กูไม่เชื่อมึงถอดเกง
ใครกอดกู
แดดไอ้แดดข้างหน้ามึงอะแดด กูมาพูดไอ้เหี้ย ก็จะ นะจ๊ะ
อะไรเชิด
มึงอย่าโดนนะ
อุ้ยอีกนิดอุ้ยเชิดถล่มทั้งแผงเลยนะเพื่อน เฮ้ยถ้าถ้า
อย่า
ถ้ากูถีบแบบนี้
พ่อตายสัตว์ มึงไม่อยู่เป็นเพื่อนมันแน่
ทำไมวะ
มึงหยุดตรงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวกูไปอยู่ด้วย รอกูนะ
ไอ้แดดจ้า ไปไหนแล้ว มึงเห็นใช่ไหม
เห็นนี่เดินดำมืดเลย
ผีเหี้ยดำแม่ทั้งตัว มึงไม่เคยเห็นนะ
กูเคยดูหนัง
กูก็เพิ่ง ไอ้ยา นั่นกล้องเป็นไรอ่ะ
ก็ ก็ ต้องต้องต้องจับตรงนี้หน่อยเพื่อน
เหรอ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้ว แต่ต้องจับหน่อย
พี่พี่พี่เดี๋ยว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 ก่อนล่าผีแป๊บนึงนะ พวกมึงอย่าเพิ่งหลอกกูนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
กูมีอะไรจะคุยกับเจ้าของเพจเดี๋ยวสักครู่นะ
คุยกับเขาเลย
ฝากไปถึงเจ้าของนะครับ ไอบีนะครับ ไอสัตว์ ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อให้หมด ไอเหี้ยค่ะทั้งกล้องมาเดียวมึงไม่คิดจะซื้อเลย
กูจับแล้วจับอีกเนี่ย
กูจับแล้วแกว่งแล้วแกว่งอีกไอเหี้ยไม่คิดจะซื้อเลย มึงซื้อซะบ้างนะ
เอ้ย
ทำไมมึงไม่พอใจเหรอ
กูว่าไม่พอแล้วล่ะ ไม่น่าจะพอ
มึง
ฝ้ามันเริ่มหล่นทีละชิ้นหน่อยเชิด
กูว่านี่ก็ไม่รอดอีกไม่นาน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 ถล่มแน่กูบอกเลย
ไอ้บนหัวเราเนี่ย กูว่าถ้าไม่มีเหล็กท่อนนี้พวกเราสบายไปนานแล้วนะเพื่อน
สบายพ่อมึงจะตายอย่างเดียวเลย
เอ้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ถือกล้องดีๆหน่อยค่ะ
เพราะว่ามึงนะเพื่อน
ถือกล้องอะถือดีแต่
แต่ขากล้องอะ
ไอ้ขาเหี้ยเนี่ยถือไม่ได้ โอ้ยสัตว์กูเครียดแม่ มันไม่มาหรอกนะมึงเชื่อกู
ไอ้ที่มึงพูดว่า
มึงอย่าหนีนะมันเต็มที่มันแค่นั่งมองเรามึงเชื่อกู
เออกูแข็งอยู่
มึงแข็งไหม
แข็งไว้
แข็งใจไว้
แข็งอยู่ แข็งแล้วแข็งแข็งกูแข็งเลยกูแข็งอ่ะแข็งแข็งแล้วขาขากูด้วยแข็ง
มึงแข็งใจ แข็งใจไว้แข็งใจไว้แข็งใจไว้ มึงแข็งใจไว้แข็งใจไว้
แข็งอยู่กูแข็งอยู่
มึงนิ่งไว้นะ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 มึงนิ่งไว้มึงนิ่งไว้อย่าหนีอย่าหนีทุกอย่างอย่าหนีเออเออมันเป็นพ่อหลวงตามันมาแล้วเนี่ย
นิ่งนิ่งอยู่นิ่งอยู่กูนิ่งเลยกู กูนิ่งเลย นิ่งเลย
กูพูดหรอกมา มึงไม่เคยเชื่อกูเลยไอ้สัส ไอ้นั่นไม่เดียว
วิ่งไม่ดูกางเกงเลยเฮีย
แน่จริงมึงก็มาหากูดิ อีดำ
ชิไปด่ามันทำไมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วแบงค์ลอยมาแล้ว
มึงไปด่ามันไอ้ดำ
แบงค์ลอยมาแล้วไอ้ตัวเหี้ยไอ้ดำไอ้เหี้ยไอ้ดูนี่มันตัวอะไรวิ่งมากูไม่รู้
มึงด่า ไอ้ดำอ่ะ
มันไปไหนแล้ว
โกรธมึงแล้วน่ะ
แน่จริงมึงก็ออกมาหักคอกูดิ
มาเลย
ไป ผีเหี้ยอะไรเนี่ย
ความรุนแรงจัดเลยอะ
โวยวายแท้ เฮ้ยดำ ฮัลโหล
ไอ้ดำเฮ้ยเชิด
คนเป้าครับเดี๋ยวมึงดูแล้วกันว่าคนหรือเปล่า
ไอ้ดำมึงเรียกไอ้ดำมาเชิด
มา เฮ้ยมึงคนเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเชิด
คน คน
เชิด
คนพ่อมึงตัวยาวขนาดนี้มึงคิดดีๆ
เชิดมันยืดได้เชิด
มึงคิดดี
เหมือนลอยแล้วนะ
ๆมึงดูดีๆเน็ต
กูดูอยู่
ดูพ่อมึงให้ดูที่กล้องมึงเห็นเลยในนั้นน่ะ มึงดูตัวเหี้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรค้างอะ
มาแล้ว มันมาแล้ว
เชิดกูให้ดู
มาแล้ว
เหมือนผีช่องแอร์เลยเชิด
เฮ้ยหยุด หยุดท่านเดี๋ยวเดี๋ยวมึงฟังกู
อ้าวเจ้าหยุดจริงๆอ่ะมึงไปแบ่งเบียนความทำเหี้ยอะไรแล้วมันมาทางเราแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงมาล่าผีมึงต้องเจอมันอยู่แล้ว
เมื่อกี้มันจะเข้าห้องอยู่แล้วมึงเรียกมันมา
มึงวิ่งมาเลยมึงว้าเข้ามานั่นว้าไปแล้วว้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมา มามามา
มันโดดไปแล้วอ่ะ
อย่าบอกนะว่า เกิดใหม่อ่ะ
เอาทีมงานที่ใจใจ สู้ๆมาหน่อยครับ
อ๋อ ว่ากูไม่ใจ
เดี๋ยวนะมึงถือดิ มึงฟังกูนะ ทีมงานใจใจอ่ะ มันมีหมด แต่กูอยากให้มึงคำนึงถึงคำเดียว ผีนะไม่ใช่หี ที่จะวิ่งเข้าใส่
ใช่ทุกคน
คำตามนั้นครับ
ไปต่อ
จะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ดูไปก่อน ทำไมไม่ส่องมันล่ะคนดูอยากเห็นเหมือนกันส่องมันเลย
เมื่อกี้ไม่ส่องเหรอวะ
เหยียบเหี้ยเขาแล้วเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มาดิ
เฮ้ยใช่ ใช่ปะวะ
แนทหยิบ หยิบดิ ดมไหม
เชิญ เชิญพี่ เชิญ พี่
บีบี มึงเอาน้ำเปล่ามาให้เยี่ยนหน่อย
เชิญพี่เยอะ
ไอ้บี มึงเอาน้ำเปล่ามาให้เยี่ยนหน่อย ไอ้บีเร็วๆบี มึงเอาน้ำเปล่ามาหน่อยบี
อ่ะ เหมือนกูเตรียมมาเลยว่ะ อันนี้กูวางไว้เองตั้งแต่ TikTok แล้วกูลืมกิน
เหรอ นี่มึงเอาน้ำเปล่ามาให้หน่อย
หลัง
โอ้ยสัตว์
หลังหน้าเพื่อนหลังหน้า
ล้างพ่อมึง
เหงื่องอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงล้างให้สะอาดเลยไอ้สัตว์
กินน้ำก่อน
โอ้ย คนเหี้ยอะไรซื่อเลย เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
มึงจะขึ้นข้างบนไหมหรือไม่ขึ้น
อ้าวนี่
ชั้นเนี้ยมันมันไปหมดแล้ว
เออ
กูยังไม่เคยขึ้น
ก็ร้องดิวะ
โอ้โหไอ้สัตว์
อ่ะลิฟ
ไม่ได้มีใครกดเลย
แล้วลิฟต์มันเปิดได้ยังไงเนี่ย
กูจะรู้พ่อไหมเล่า
ใครโกรธอ่ะ
ไฟลัดวงจรไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเชิญที่นี่ตึกร้าง
ก็ใช่ไง
ไฟไม่มี
มึงมึงมึงเดินไปดิกูขอดูอีกทีนึง
เชิญมันเป็นลิฟต์ร้างเพื่อนมันจะมีไฟได้ยังไง
เอาไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้มึงดูในไฟยังพังอยู่เลยเนี่ย
ทุกคนเมื่อกี้ใครเห็นบ้างในไลฟ์ ใครเห็นเหมือนกูบ้าง มีใครอยู่ไหมครับ
ว้าย อิเล็กทรอนิกส์มากๆขอปุ๊บเปิดปั๊บเฮีย
เฮียปิดแล้วเนี่ย
ทางชีวิตเพิ่งเจอไอ้สัตว์ จะได้ให้กูใช้ได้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 กูชอบกูชอบชอบ
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเราจะขึ้นข้างบน ไม่ต้องเดินแล้ว
สบาย ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
ไอ้สัตว์
ดีครับ
ยากยาก
อ๋อใช่
ธรรมดาปกติขึ้นอ่ะเราจะต้องเดินกระได
ใช่
ทีนี้เดินกระไดมันเหนื่อยกันมันเข้าใจยัง
เรามีลิฟต์แล้ว
ทีนี้มีลิฟต์สบายมากสบายใจได้โอเคสบาย
สบายมากสบายสบายใจ
กูจะไม่รู้คนพ่อคนแม่มึงแม่อยู่สองตัว
เฮียอะไรเนี่ย
ใครมานั่งนับสนุนตนเฮียอะไรเนี่ย
ใครเอามันมาขังวะ หรือว่ามันเป็นเวลาที่มันตายมันจดไว้ว่ามันตายกี่วัน
มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน เสียงเหมือนอะไรเรื่องอะ เฮ้ยวิญญาณที่ฝังต้นอยู่ที่นี่เหรอ
ที่กูบอกมึงไง
ทำไม
ว่ามันจะมีผู้หญิง เป็นดวงตาที่เศร้ามาก เฮ้ย
นี่ไงเชื่อ นี่ไง
พี่พันสองแล้วท่านนี้นะพี่นะฝากดูนะแชร์เปิดสาธารณะนะพี่นะพันสามนี้นะพี่นะ ช่วยกันดูนะแชร์เปิดสาธารณะขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ในลิฟต์มีใครเห็นหรือเปล่าว่ามันเป็นร่างดำๆสองร่าง
ในลิฟต์
ถูก
เห็นเลยว่ายืน
ไม่แต่มึงมึงเข้าใจไหมตอนแรกเรากดลิฟต์มันเปิดลิฟต์มันไม่ได้ขึ้นไปไหน พอเรา เราค่อยทีนึงคือมันเปิดมามันมีสองตน มันเข้าไปยังไง
และกูงงว่าลิฟต์มันมีไฟได้ยังไง
นั่นน่ะดิ
มันล้างอะทุกคนที่นี่ตึกร้าง
ใช่ เฮ้ยงงมาก คืองงมากคืออยากจะรู้ว่า จะวิ่งจะวิ่งจะวิ่ง พอเจอก็วิ่งมึงถือเลย
ถือ
มา
ถือ
พอเจอก็วิ่งใช่มา
มา มามันพร้อมแล้วมึงออกมาเลยมา มันพร้อมแล้ว อ่ะมา ซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังมึงออกมา พร้อมแล้วพร้อมที่จะบวกแล้ว
มา
มา
พอเจอก็วิ่ง มาไอสัตว์ รอบนี้กูวิ่งมึงแชร์นะ มึงแชร์นะ ไอ้แนทถือ
ถือ
มันบอกพอเจอก็วิ่ง
อ่ะ
มึงถือเลย
กูเอง ชัดชัยทัวร์ เสร็จ หามลง เขามาที่นี่เพื่อปราบผี วิญญาณที่นี่ จะไอ้เหี้ยรอด้วยดิไอ้สัตว์แล้วเรายังสวยเลย เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เขาไม่เคยกลัวอะไร ผู้ชายคนนี้ เขาเกิดมาเพื่อล้มยักษ์ ขี่ช้าง จับตั๊กแตน เขาคนนี้ไม่เคยเกรงกลัวอะไร ชกมาแล้วห้าสิบ ห้าสิบยก อะไรอะไร ฮะ ไฟแช็ก เออ หัวหน้า ไม่ได้ไม่ได้พกมา อ๋อมันอยู่ที่ตูดหัวหน้า เฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ
ปีอารมณ์ปีอารมณ์ขัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
ปีอารมณ์ขัน พอละ
นี่ยกสามแล้วเพื่อน
มึงเรียก มึงเรียกไอ้บีขึ้นมา กูเหนื่อยมาก
กี่นาทีแล้ววะ นี่เรายังไม่ถึงไหนเลยนะเว้ย
ใช้กูคุ้มเลยสัตว์ ลัน บี มา กูเตรียมตัวแล้ว
มา <coughs> อ่าทุกคนนะครับใครที่ดูอยู่นะครับก็ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราเดินลงก่อนเดี๋ยวไปคุยใครอยากใครชอบถามเนี่ยบีอ่าเดี๋ยวคุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบีมาพูด เดี๋ยวระหว่างนี้เราขอเดินลงกันนะครับนะทุกคนเดี๋ยวค่ำคืนนี้ ต้องเดินลงก่อนแล้วนะครับ
มึงรอทำไมไม่จบ
ฮะ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบชิบหาย
กูให้มึงเปลี่ยนมึง
เอาแล้วกูก็นึกว่าจบแล้ว นี่กี่นาทีแล้วทุกคน อ้าวยังไม่จบดีว่าทุกคนผมต้องขึ้นต่อว่ะ ไปก่อน ขออนุญาตขึ้น แม่งหลอกให้กูมาส่งมันด้วยวะเนี่ย สวัสดีครับ ใจเย็นนะกูมาคนเดียวนะเนี่ย ทุกคน เชื่อไหมตอนนี้ผมยังกำลังคิดอยู่ว่าที่นี่ไม่มีไฟเป็นตึกร้าง ไอสัตว์แม่งลิฟต์แม่งเปิดได้เฉย ที่นี่แม่งร้างหมดเลยนะทุกคน แต่ผมมาคนเดียวด้วย เฮ้ยเหี้ย ลิฟต์ ลิฟต์เปิดไอ้ลัน มันมีไฟจริงๆด้วย เหี้ยแล้ว มันมีไฟจริงๆด้วย กู กูเชื่อแล้ว มึงขึ้นมายังวะ มันมี
ลิฟต์ใช่ไหม
ลิฟต์มันมีไฟ
แป๊บนึง
มึงมึงมึงเป็นอะไรเนี่ย
หอบ
ก็เดินมาขึ้นสักขนาดนี้ที่นี่มีกี่ชั้นนะ ที่นี่มีกี่ชั้นนะ
ไปตรงไหนต่อเนี่ย
ไปชั้นบนกันต่อ ขึ้นชั้นบนกันต่อ ไปทุกคนชั้นบน
อยู่ใกล้ลิฟต์เลยพี่ดึงเข้าลิฟต์
เราจะไม่เคยขึ้น กูก็เสียวเสียวแม่งดึงเข้ากูเข้าไปในลิฟต์เลยเชี่ย
ดึงเข้าลิฟต์ไปเป็นเรื่อง
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับเรามารับชมกันต่อนะครับนะยังไม่หมดเวลานะครับนะ
ยังไม่หมดยังไม่จบ
หมอมีครับน้องลั่นมาเดินเป็นเพื่อนแล้วนะครับผม วันนี้นะบีไม่สบายนะทุกคนนะเอ้ยเอ้า เป็นไรอะ
ลองเรื่อง
หล่อลื่น กูละเชื่อเลย
พี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบว่ะ
เอาเอาเอาไฟตรงนี้เอาไฟ
ไฟกระพริบว่ะเฮ้ยเปิดลงแล้ว คือเหี้ยเลยเนี่ยมึงมึงกล้าเข้าไปอยู่ในลิฟต์ป่ะ
เข้าเข้าทำไมอ่ะ
ก็มันเปิดได้อะ
ใครจะกล้าเข้า
แล้วถ้าสมมติถ้าเราเข้าไปในลิฟต์แม่งเกิดค้างหรือว่าลิฟต์แม่งตกขึ้นมา
เอ้า
เอ้า
เป็นเรื่องดิ
เป็นเรื่องเลยดิ
พี่
อะไร
ไฟมันติดได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้กูก็อยากจะถามมึงเนี่ยว่าที่เนี่ยมันเป็นตึกร้าง ชิบหายแล้วล่ะ
ชิบหายแล้วพี่โคตรซุ่มซ่ามเลย
กูยังไม่ได้แตะเตะอะไรแม้แต่นิดเดียวเลย
พี่เดินอะไรของพี่พี่เดินอะไรของพี่วะ
ทุกคนเหมือนที่มีอะไรหล่นวะ เนี่ยแต่กูอยากให้มึงเข้าไปอยู่ในลิฟต์จริงๆนะเว้ย
ไม่พี่ เสียงอะไรมาจากในลิฟต์อะ
กูอยากให้มึงเข้าไปอยู่ในลิฟต์อะ ไม่รู้อะ เฮ้ยมันเปิดเปิดปิดปิดอะ นี่ผมสองครั้งเลยพี่ นั่งเปิดเปิดปิดปิด แน่จริงมึงก็เปิดดิถ้ามึงว่าเฮี้ยนจริงอะที่นี่มึงตายจริงมึงร้องมาสัมผัสดู
เจ๋ง
เฮ้ยร้านมันเปิดเปิดปิดปิด
เฮียอะไรเนี่ยพี่
ขึ้นเร็วเขาบอกมันค้าง มันค้างมันค้าง ร้านแล้วมันเปิดเปิดปิดอยู่อะมันไม่มีใครกดนะเว้ยพี่
ออกก่อนนี่
ออกก่อนที่กูเสียวลิฟต์มากเลยเนี่ย นี่เราขึ้นมาชั้นบน โอ้ย
โล่งนี้
ก็นั่นนะดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วิญญาณสัมภเวสีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิฟต์เปิดมาเฮ้ย
พี่
เปิดเปิดปิดปิดอะ มันเปิดเปิดปิดปิดอะ น่ะ เฮียร้านร้านมันมีอะไรออกมาจากลิฟต์อะ ใครวะ มึงดูที่ใครอะ
คนจรปะวะ
คนจรหรือเปล่าไม่ถ้าคนจรเราต้องเห็นตั้งแต่เปิดแรกดิ
สวัสดีครับลุง
ลง ลง ลง
พี่พี่พี่
ลงลงลงเฮ้ยเฮ้ยกล้องหักกล้องหักเดี๋ยวกล้องหัก เฮียหลายรอบแล้วว่ะ
กล้องเป็นไร
ไม่รู้กล้องมึงหักลงพื้นนี่แล้ว
เอาดี
เออ
ล็อกล็อกล็อก
มันล็อกไม่ได้อะ
ไม่พี่ล็อกไม่ก่อนแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงขอล็อกกล้อง
ทุกคนนะขออนุญาตล็อกกล้องแป๊บนึง
ขออนุญาตล็อกกล้องแป๊บนึงนะ
ต้องใช้มือล็อกอ่ะอ่ะ
เอาดี
ไปไป
แต่พี่ลองเขย่าดิ
อ่ะได้แล้ว เฮียเมื่อกี้ กำลังพุ่งมาทางเราเลย
พี่ ทำไมมันต้องวิ่งหาเราด้วย
ก็ท่านนั่นนี่เราไปทำอะไรให้วะ
หมาแค่เสียงก็พอแล้ว
ก็นั่นน่ะดิมาเป็นตัวเป็นตนเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
แล้วไม่พอแม่งพุ่งมาด้วย อะไรมึงเห็นอะไร มึงเห็นอะไร
เหี้ยนี่ไงพี่
เฮ้ยใจเย็นอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เห็นอะไรอย่าวิ่งอย่าโดดอย่าอย่าโดดอย่าลันอย่าโดดลัน
ทำไม
เฮียจะโดดทำไมอ่ะ มึงดูดินั่นน่ะ มึงลงไปมีแต่น้ำนะ ลงไปมีแต่น้ำนะเว้ย
โดนมันหลอกกระโดดน้ำพี่เลือกอันไหน
งั้น โยนกล้องแล้วมึงโดดกับกู เดี๋ยวกูทิ้งกล้องไว้นี่เลยแล้วมึงโดด กูโดดด้วย
เดินจงกรม
ใคร
คุณจอน
พี่
พี่พี่พี่
พี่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  อะไร มันไปแล้ว
อ้าว
เฮีย เมื่อกี้พุ่งเข้ามาเลย
สุดโค้งเลยสัส
ฟุ้งเลยเอ้าใครเคาะ ใครเคาะ ใครครับ
ก็ไม่มีใคร
ใครเคาะ ไม่มีใคร ใครเคาะวะ ใครเคาะ
ไม่รู้
แล้วใครเคาะวะ เฮ้ย
พี่ ด้านหลังใช่ไหม เสียงกระจกอะ
ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรตรงนั้นตรงนั้นไม่มีอะไร
เอาดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้อีกทีนะ
ๆดูที
ไม่ไม่ไม่มีน้องไม่มีไม่มีเอาให้ชัดขอขอแบบชัดๆเลยนะ
เอาเอาให้แน่ชัด อย่าหลอกนะ
ไม่หลอก ไม่หลอกมึงไปดูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผมไม่ได้หลอกเลย อย่าวิ่งไกลอย่าวิ่งไกล
อยู่ห่างจากลิฟต์ไว้
มันจะเปิดปิดอีกปะวะ
พี่
เสียงอะไรอะ เสียงใครอะ ที่นี่นะครับนะที่เคยฟังที่เราได้ฟังมาไปจะเป็น ทั้งชุดขาวหรือว่าจะเป็นร่างดำแล้วก็เจอคนที่ใส่ชุดลายสก๊อต
เฮ้ย
ที่เขาเสียชีวิตอยู่ที่นี่
แขนยาว
ใช่
พี่
อะไร
บอกตามตรงนะ
เออ
โคตรร้อน
ร้อนดิ ร้อนไปเดี๋ยวเราไปหาลงบันไดกันก่อนไป เสือกเปิดอีกนะ เบาๆดิ รอด้วยรอด้วย
เฟียว บอกแล้ว มันไม่ได้ยินเรา
มันไม่ได้เรา
เรามาแบบเงียบๆพี่
โอเค
เรามาแบบเงียบๆมันไม่เห็
ถ้าเราไม่เสียงดัง มันยังไม่ได้ยิน
เราก็ไม่เห็นมันเหมือนกัน
โอเค
และมันก็ไม่เห็นเรา เฮีย อะไรจะมีคนอยู่
เปิดแล้วมึงบอกว่าไม่เห็นอ่ะไหนมึงบอกไม่เห็นไง ไหนมึงบอกไม่เห็นอ่ะ
เข้าไปแล้ว
ปิดไปแล้ว
สัตว์เก่งจริงเปิดอีกรอบดิ
มึงไปท้ามันทำไมอ่ะ
แล้วมากันสองคนพี่กลัว
กูไม่กลัว
อยู่กับผมอย่ากลัว
โอเคพี่ไม่กลัวนะ
ถ้าพี่เชษอยู่นี่พี่โดนแล้วนะ
โอเคโอ้กูลืม
เขาสอนผมว่าห้ามกลัว
โอเคอย่าไปกลัวมัน
เออ
เจอบวก
พี่
อะไร มึงมึงทำอะไรอ่ะ โอ้ยเฮียกล้องหักอีกแล้ว เฮ้ย หลัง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 ลงมาหลังลงมา แก้ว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 แป๊บนึงนะเศษแก้ว
เศษแก้วเศษแก้วระวัง
เฮ้ยหลังกูลืมว่ะ
ลืมอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเชิดเขาให้กูจับขี้ มือนี้เลยน้อง
กลิ่นโคตรร้อน
หลัง
กลิ่นกลิ่นโคตรร้อน
เพื่อนๆครับเดี๋ยวลองบีบีเดินมาหน่อยนะบี เดี๋ยวสำหรับผมก็ค่ำคืนนี้ผมไม่มีเพจต่อไปนะ